ครับขอสวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับพี่น้องที่ รักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ครับผมเดินทางมาที่จังหวัดเลยครับพี่น้องครับได้มาสักการะบูชานะครับ พระพุทโธนะครับพี่น้องอยู่ทาง ภูพุทโธนะครับของจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งอยู่ด้าน หลังนะครับ ผู้ด้านหลังของ ค่าย42รักนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือเวลาขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เขาจอดรถอยู่พูนะครับพี่น้องลานจอดรถนะครับ มอขึ้นมาแล้วเขาก็สิขึ้นยอดภูมากครับพี่น้อง ขึ้นมานะครับ เขาก็สิมานะครับ พี่น้องมองเห็นนะครับ พระพุทธรูป ปางม่านควิชัยครับพี่น้องนะครับเพิ่นได้ ประดิษฐานนะครับ อยู่บนยอดภูเขาเลยครับพี่น้องของภูพุทโธนะครับ แล้วก็ทางฝั่งทางด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเพิ่นก็สิมี เฮ็ดเป็น ระเบียงนะครับ เป็นระเบียงเพื่อชมวิวครับพี่น้องแล้วก็สวยงามครับ สิเดียวเห็นจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องเห็นบ้านเรือนของจังหวัดเลย ชัดเจนนะครับ และก็สวยงามครับ เป็นบ้านเมืองที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามบรรยากาศดีนะครับ อันนี้คือเวลาเราขึ้นมาถึงภูเขาแล้วนะครับภูพุทโธแล้วก็สิเห็น นะครับ ทางด้านขวามือนะครับเวลาเราย่างขึ้นมาแล้วก็สิมีศาลาหลังหนึ่งนะครับ พร้อมด้วยมี บ้านนะครับ หลังหนึ่งน้อยๆนะครับ เป็น บ้านของพิพิธภัณฑ์นะครับเนี่ยก็จะมี เพิ่นก็สิมีรถจอดนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ ภูพุทโธเป็นค่ายทหารนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็สิมีป้ายนะครับจูหินนะครับ ทรงรูปกลมเป็นเกษียณลำลึกจังหวัดทหารบกนะครับ จังหวัดลำลึกจังหวัดทหารบกเลย 30 กันยายน 2558 นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาที่ภูพุทโธจังหวัดเลยนะครับ ออกจากตัวเมืองจังหวัดเลยนะครับ ไปทางเคียงข้านบ่ไกลครับก็สิมาเห็นค่าย42หลักแล้วเฮาก็เลี้ยวเข้าภูพุทโธได้นะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูป หรือว่าพระพุทธมารควิชัยนะครับ สิริไตรรัตนคุณนะครับ พี่น้องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับเป็นบันทึกไว้นะครับ อันนี้เป็น พระพุทธรูปนะครับ เป็นปางม่านควิชัยครับพี่น้อง องค์ใหญ่มากนะครับ ประดิษฐานอยู่บนยอดภูเขาครับพี่น้องของภูพุทโธ สวยงามนะครับ หากว่าพ่อแม่พี่น้องของเฮาได้เดินทางมาที่จังหวัดเลย ก็อย่าลืมแวะมากราบบารมี ของท่านด้วยนะครับ ขอพรครับพี่น้อง มาก็มีสิมีบันไดเป็นทางลาด นะครับเป็นกระเทศ คล้ายๆทางขึ้นภูเขาครับพี่น้อง งอไปงอมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปหลังจากที่พี่น้องกราบไหว้แล้วก็สิมี จุดให้พี่น้องชมวิวนะครับ มองเห็นจังหวัดเลยอย่างชัดเจนนะครับ
สัก3-4 รูปก็
มื้อนี้ก็มี
หันหน้ามาค่ะ นี่อย่างวะ ต้องไป นี่คือ ฮะ ให้มา
ขึ้นมาบนลาน ที่พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับเป็นกสิปูด้วยหินอ่อนนะครับพี่น้อง ปูด้วยหินอ่อนนะครับ